สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นบท5นะครับ พื้นที่นั้นตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด10 กว่าไร่นะครับ10 กว่าไร่นี้เขาแบ่งขายให้ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะแบ่ง1ไร่2ไร่ก็ได้แล้วแต่เรา3ไร่ก็ได้ครับ มีอยู่ทั้งหมด10 กว่าไร่ด้านหน้าที่ถนนลาดยางแบบนี้เลยครับ กว้าง100 กว่าเมตรเลยครับที่นี่แปลงนี้ พื้นที่นั้นไม่ต้องถมนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลาดชัน ลงมาจากเนินเขานะครับ ก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะแบ่งสักกี่ไร่ก็ได้มาคุยกันนะครับ พื้นที่นั้นเขาขายอยู่ที่ไร่ละ 330,000 บาท นะครับ ราคานี้ราคาต่อรองได้นะครับราคาไร่ละ 330,000 บาทนั้น ก็ว่ากันง่ายๆนะครับเอาไว้กันต่อกันนั่นแหละครับ จะต่อได้เท่าไหร่เรามาว่ากันนะครับ พื้นที่สวยนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟครบเลยครับนะครับไฟ3เฟส ประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ก็มีคลื่นสายอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเรามีครบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เพียงแต่เราต่อเข้าบ้านเราอย่างเดียว พื้นที่เราก็เริ่มตั้งแต่นู่นแหละครับดูสังเกตจากป่ากล้วยนี่แหละครับ มันจะมีความลาดชันของเนินเขาด้านหลังไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเขากันเอาไว้แค่ไหนก็คือจะไปต่อไม่ได้นะครับมันจะมีความลาดชันลงมา พื้นที่นั้นเราไม่ต้องถมเลยแค่ปรับแล้วก็สร้างบ้านแล้วก็ปลูก ผลไม้ปลูกทุเรียนดีมากเลยครับเพราะว่าทุเรียนจะชอบเนินเขาเล็กๆแบบนี้ครับ เพราะรากเขาจะไม่เน่านะครับเพราะว่ามันมีเนินอยู่แล้ว พื้นที่นี้ดูง่ายๆคือต้นกล้วยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งผืนเลยครับ มีอยู่ทั้งหมด10 กว่าไร่นะครับเป็นทั้งผืนเลยนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางแบบนี้เลย ด้านหน้าติดถนนลาดยางเกือบ200 เมตรนะครับเราจะแบ่งกี่ไร่ก็ได้ครับ ราคาไร่ละ 330,000 บาทนี้ราคาการต่อกันแล้วครับตั้งเอาไว้ราคาเจ้าของเขาถ้าเกิดว่ามาดูแล้วถูกใจเดี๋ยวผมพาไปหาเจ้าของนะครับ ส่วนด้านนี้ ถนนเส้นนี้วิ่งไปประมาณสัก2 กิโลนะครับ 2-3 กิโลก็จะเจอถนนเส้นแก่งคอยบ้านนาถนน4 เลนนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่า เส้นตำบลบ้านท่ามะปางนะครับเลยตั้งตำบลท่ามะปางไปก็จะเป็น มอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์เส้นบางปินโคราชนะครับทางขึ้นลงประมาณสัก 5-6 กิโล จากแปลงเข้าไปนะครับ จากพื้นที่เราเข้าไปก็จะมี เพื่อนบ้านนะครับตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับไปเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็จะมีเนินเขาแบบนี้นะครับ บางส่วนนั้นเขาได้เอารถไถนำบาดาลเอาไว้แล้วนะครับ มาปรับพื้นที่ไว้เป็นบางส่วนนะครับ เขาได้ปลูกกล้วยขายนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้า ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือจะไปอบต.ตำบลชะอมนะครับนี่ วิ่งไปประมาณ 5-6 กิโลก็จะถึงเซเว่นนะครับ ไปอบต.ตำบลชะอมไปซีเจ ไปร้านคลินิกร้านขายยานะครับ ก็ไปนี่เลยตำบลชะอมบ้านเรานะครับ เพราะว่าตำบลชะอมบ้านเรานั้นติดต่อกับตำบลท่าพระปางเนาะ วิ่งไปดังนี้เลยนะครับ ที่เราไปนู้นนะครับ ไปสุดนู่นเลยครับ เราจะแบ่งตรงไหนก็ได้เรามาวัดมาดูกันนะครับ ว่าเราชอบตรงไหนแล้วจะเจ้ากี่ไร่เขาว่ากัน ส่วนตรงข้ามพื้นที่ของเรา มีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังพร้อมสวนทุเรียน ทุเรียนจะออกลูกแล้วบ้านนี้ นะครับ พื้นที่มี 40-50 ไร่มั้งนี่ปลูกทุเรียนเอาไว้นะครับอันนี้คือเพื่อนบ้านเรานะครับ ตรงข้ามกับแปลงของเรา นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าพื้นที่นั้นมันจะมีความลาดชันเนินเล็กๆลงมา สร้างบ้านสักหนึ่งหลังแล้วก็ ปลูกผลไม้คือทุเรียนจะชอบพื้นที่แบบนี้นะครับ พื้นที่ในแปลงของเรานี่ก็จะมีแต่ต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าทั้งนั้นเลย ทั้งผืนเลยก็ว่าได้นะครับนะปลูกเอาไว้เต็มพื้นที่นะครับ เรามาดูแล้วเราชอบ ตรงไหนนะครับ แล้วก็อยากจะได้สักกี่ไร่ก็มาได้เลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ เราจะเอา1ไร่2ไร่3ไร่ก็ได้นะครับ ไร่ละ 330,000 นะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ราคานี้ตั้งไว้การต่อกันนิดหน่อย ต่อได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเขาได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มีอะไรก็สงสัยอะไรก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0890863989 นะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็ห่างจากอำเภอแก่งคอยประมาณสัก20 กิโลนะครับ ถนนมิตรภาพนะ เป็นพื้นที่สวยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรีวิวของผมนะครับ ท่านใดที่กดติดตามผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานกันเนาะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมมีเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรก็โทรมานะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ